บ่เป็นหยังอย่าอาบคือเก่า
เบียร์
แม่หน่อยอดได้อยุติแม่หน่อยฮ้อนคือหยังนี่
เบียร์ฉันก็บ่อาบคู่มือฉันยังบ่ได้จักบาทน้ำอยู่นี่นะ
แม่พันธิราจากปารีส
ปารีส
ปารีส
ป้อมแปมมัน โอ้ยมันนี่พิษพิษสูตรมีอาบน้ำมา
เออเห็นบ่
ลูกเองแจ้งยอดมาลัยห้าแสนตอนนี้ได้แสนสามแล้ว
เด้
ปิดวงนะ
โซหอดปิดวงมันสิบ่ล้านพุ่นติ
จักเพชรไปเลยเดี๋ยวจะหอดปิดวงล้านก็ล้านตัว
ล้านก็คล้องซื่อๆนี่แหล้ว
แม่หน่อยก็สิมาจมพอได้เนาะ
ว่า
ไม่จมหรอก
เอาเงี้ยจนสุดเวที
มาบอไปกี่สิบ
แม่หน่อยว่า
ไปยี่สิบล้านหนึ่งแหม
มันจะล้นเวทีเด้อ
ไม่ไม่ทำแบบอะไรอะไรนะ
พาเวท
บออันยังก่อนเขาเดือดขึ้นตั้งเทิงไหมยังก่อน
อะไร
ไล่ขึ้นไล่ขึ้นเทิงไหม
ไล่ขึ้นนะบอก
สวรรค์อะไรยังเกาะนี่
เอาขึ้นข้างบนเลย
โอ้ผาปลาผาปลาลอยฟ้า
ปลาปลาลฟ้าเออ
โอ้ยสิบ่ได้ทอดแต่แต่หน้าเวทีพุ่นบอกได้รีบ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 ขึ้น
ชักลอกไปบ่
มึงอย่าเบาได้มึงได้หาลอยมึงเบาดูอีผากมึงเลยบอบอ
มิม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 
มิม
มิมบอ
มิม
<laughs> คือบอพร้อมกันเลย
เป็นอย่างเดียว
มิมก็คือมิมเพิงก็คือเพิง
เป็นสันๆเนาะ
ตีนด่านตีนกูด่านขึ้นหนามึงกันละ
อืม
บอ
คนละชนิด
คนละเออคนละพันกันเลยนะคนละอย่างกันเลยนะ
พึ่งนะมันจะอยู่ในโพรงไม้แล้วมันจะเป็นชั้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 น
อันนั้นเพิง
อันนั้นเพิง
นี่มิ่ม
มึงเนี่ย
พึ่งที่เป็นเป็นรวงแบบนี้ก็มี มันไม่ใช่แค่ว่าต้องอยู่ใน
แต่มันสิใหญ่กว่านี้
ความแป๊บ
อันนี้มันเป็นหนัง
เดี๋ยวเสือมันไปเอามึงขึ้นมาใส่มือดิ
กูบอกว่าได้เสียตัวนี้
มึงขึ้นมาใส่ตัวนี้
เออ
มาใส่ตัวลาด
บ่เป็นหยังปอมแปมมันบ่ซีเรียสเดี๋ยวตัวล่ามเก่ากลับมาใส่อีก
แมนขนาดเสียสาวน้อยเพชรบ้านแพงใส่ยูซีเทียมผมค่อยซัก ต้องคุยกัน
แม่โหลดอะไรอยู่ติอันนี้บ่บ่แล้วเลย
ห่วงก็ง่วงอยู่อาบน้ำนอนโอ้อาบน้ำเก็บของนอนต้นมันนี้
ขอถึงไปนอนน้ำจอเลยบ่
ก็บ่ได้เซ็นเลยล่ะแต่บ่บ่ใจายซื้อ
ที่นอนโอเคไหม
การโทรศัพท์
Perfect
คอยจิตกคอยจิตก
การใช่นางคือตลกพ่อเนี่ย
เอา
ยังอีก
ในเอ็มวี
เอา MV ไหนลูก MV ไหน
เพลงต่อไปพ่อเล่นเด้อ
อืมบัดนั้นว่าบ่เล่นแล้วฮ้อน
พ่ออย่าเล่นพอเมื่อกี้ทั้งของทั้งโบสดใส
ฉันเหม็นเจ้าของตอนนี้ได้คลิปเป็นจะไปนอนเลย
เพื่อนไม่ใช่บ้านแต่บ้านนี้
อย่าว่าเถอะเสือสมพู่ก็ยังคือกันอยู่
โอ้ยแรงอยู่นะ
มันเป็นหยังเป็นหมูดีแล้ว
ดีกว่าเป็น
หมูใครๆก็อยาก
ก็เป็นหมา
ไม่ได้ว่าไม่มีใครว่าเธอสักคำอะไรเนี่ย
เป็นหมูมันดีแดง
ไม่ได้มีใครว่าเป็นบอดี
นี่มันเป็นแบบนี้
ว่าเรื่องหยัง
แบบนี้แบบนี้
อ้าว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 โอ้ย
อย่างนี้
โอ้ยหมูแขนขาดกูเองว้ายไม่หน่อย
แม่หน่อยเสริมดังให้มัน แม่หน่อยเสริมดังให้มันแล้ว
ตายแล้ว
ฮะ
เอาขามันคือรถไปหน่อยมันคือติดต่อจะไหนมานี่
เป็นบาง
มันเป็นบาง
แต่แพทย์หญิงเนาะ
เจียเจีย
มันเป็นบาง
กุหลาบบางเสีย
คนนึงว่างัวหน่อย
แปลงร่างเป็นกิ่งกาเหรอ
เอ้ยบาง
อย่างคนเฮาคนเขา
คนเฮา
เขาเบิ่งหมอลำบ่
มีคนเขา
ไดโนเสาร์
คนเขาใส่เสือเฮา
หมูกับสีขาดจากหมูก็เริ่มเป็นหนูแล้ว
กี่วันนี่หยุดกี่วันนี่
จนถึงวันที่เท่าไหร่
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกไป
เอาเองเอาไปเลี้ยงแน่เออเอาไปเลี้ยง เอา
โอ้ไปหากินกาแฟกันบัด
กาแฟอยู่ใส่
จาก
เดี๋ยวเขาไปแต่งงานก่อนค่ะสองทุ่มแล้ว
แก้ว กาแฟเจ๊กุ้ง
หลงรักเธอเข้าแล้วแล้วไม่หยอดยายี
ระทึกระทึก
มาไปครับนี่ครับนางเอกนางเอกช่องเกือบเป็นโจร
เจอ
เกือบเป็นโจร
แต่ว่าอีเบีย
แม่โจรสาว
อีเบียมันมันสติมันไหนอยู่แต่อาจารย์บาทนี่เชิงมือใส่หัวทั้งหนาลาน
แตก
คอยมาสติบ่ได้คอยมาสติได้
สีไห้เราเพียง
คอยมาสติได้มึงได้ถูกปะอังเปาไม่ได้ขโมยน่าจะได้ขโมยตัดออกเดี๋ยวตัดออก ยังว่าคือเหลือทั้งสองคนสิแม่แต่ไปหาของกันชัยได้เขาอิงนะคะพี่มันอิงก็จะเห็นหน้าแบบของกันชัยก็เห็นหน้าแบบเทาๆอยู่
ที่แรกที่แรก
ก็คือวันนี้บ่ได้สนใจนะคือรู้แล้วสินะ
ที่แรก
เราเนี่ยซ่อน
ที่แรกที่แรกไปคุยกับพ่อเอกเอ้า
เห็นพอนั่นแม่
เราก็ไปว่าเขาจะเขาสิอยู่เนาะเล่าบ่คืนว่าในใจเนาะหมายว่าปักปั๊มนี่แม่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเนี่ย
เงี้ยวกับแตกแล้วคนนึงนะเงี้ยวกับแตกแล้วคนนึง
ว่าขออย่าง
ฉันฉันบ่ตกใจตั้งแต่บอกว่าพ่อใหญ่มอดคนเสียแล้ว
ใส่
เป็นไปได้ยากบ่
เอา
มัน impossible
จะมาจ่ายแล้ว
เพราะว่า
อ่า เรารู้จักพี่คำมอดดี
กูสิเช็ดอยู่นี่
ระดับหนึ่งกับเรื่องเงิน กับประสบการณ์ที่แกเคยผ่านมาเรื่องเงิน
ถ้าหมู่บ้านเนี่ยเบียร์กูยืมเงินหรอ
เข้าใจไหมว่าแบบว่าทุกอย่างแกจะต้องเก็บ แต่ถามว่า
เบียร์
กุญแจรถแกวางไว้นอกไหมวาง
เงินหล่อหนึ่งบ่
แต่กลางรถแกอะวางกลางรถอะแค่กุญแจอันเดียว ถ้าคนจะขึ้นรถแกมึงต้องหยิบกุญแจรถนั้นก่อน และคิดเลยว่าใครขึ้นหน้ารถเออหลังรถแกแล้วใครจะไม่เห็น
เท่าไหร่
ปล่อยก่อนแม่ เดี๋ยววันสักพักก่อนตัวนี้มันเหนื่อยอยู่ เมื่อกี้เป็นหลายสัตว์เกิน
หนูขอตั้งพ่อมาได้ยี่สิบบาทหนูกินอะไรได้บ้าง
น้ำแข็งเปล่าได้นะคะ ใส่น้
กะสีขายอ่ะ
จะรวยแน่
ำเอฟซีใส่ยี่สิบบาท
ควรหน่อยเด้
ที่บอกไว้ไอ้งานในรถแบบ
จ้า
สิบเจ็ด
หาไปเด้อ
สิบหก
อีหยังจ้า
พอเราไปแต่งหนาว
โอ้เสือบ่ท่านได้มีจ้า
บ่ทำนี่
จ้าจ้า
ว่าจะไปซอยคุณค่ะ
เสือเสือช่วงนี้ผู้ได้กับมีเนาะ
บ่มี
มดเกี่ยงเลยของของไม่หน่อยกับท่านบ่
ไม่ใช่เธอเขาจะเอาไหมวะนางบอกว่าเป๊ปซี่ ฉันบอกว่ามันจะมีเป๊ปซี่เหรอ
ก็บอกว่า
เพราะฉันไม่ลงเซเว่น
เป็นเผิงแก่แล้วมีแก่แล้ว
คุยกันเรื่องอะไรกัน
มันมีไอ้นี่อยู่ข้างในมันไม่ใช่แบบเป่าลม
มันเป็นทราย
มันถึงอยู่ตรงนี้
เอาไปตำเลยวะ
ก้อยดีกว่า ตามมาบันไดพ่อมากินก้อยตามมันไว้มักยมมันมักอันมะม่วงหาว มี
ยากเด้อ
ไม่ยาก เลยรถนี่ไปไหมนี่เลยรถคันนี้ไปก็เพียบเลยห้องน้ำ
มันของน้ำอยู่เงื่อนผูกกับเงื่อน
ไม่เนี่ยเลยรถคันนี้ไปก็เพียบเลยพันกว่าไร่อะเลือกเอาจากคู่ไหน
ก่อนว่าจะไปห้องน้ำเหรอดูอีกคืออะไร
เออจะขายจะถึงห้องจะถึงห้องน้ำเหรอ
เดี๋ยวขี้แตก
ว่าแม่ตะเบ้งร้องเพลงขี่แตก
บ่กินกินกับรสดีไหมเอารสดีไม่กิน
จากแซคคือปุกีปารีสบ่.